ได้แล้วกล้วยสุก ได้กล้วยสุกมาแล้ว หิว กล้วยก่อน กล้วยป่ามันเน่าเยอะมากนะครับพี่ๆนะ แต่หัวปีนะกินได้ จะเอาไปเผากินหัวปีกัน นะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่า นี่เข้าสู่วันที่3แล้วนะครับที่ผมอยู่ในป่านะครับพี่ๆผมเดินทางมากับไอ้เจ้ากอลัมนะครับ ก็เมื่อวานนะพี่นะเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายอะไรให้ทุกคนดูกันเลยนะเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะครับ นะฝนตกทั้งวันนอนหนาวสั่นเลย แล้วก็ตอนนี้ตัวผมเนี่ย ร้อนเหมือนว่าไข้น่าจะขึ้นด้วยนะครับ ระหว่างทางผมได้หัวปีมาแล้วก็ผม เก็บผักมันด้วยนะพี่นะจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวจะทำกับข้าวกิน กินไม่ได้หนาว ตอนนี้ไอ้กอลัมเดินลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตามมันไป มันได้ขนุนป่ามาลูกหนึ่งอ่ะมันไม่แบ่งผมเลยนะ ขอมันกินผมหิวมากเลยนะขอมันกินมันไม่ให้ผมกิน ไปกันต่อ ตอนนี้แผลมันดีขึ้นนะ ผมเอาพลาสเตอร์ให้มันนะครับ ผมเอาพลาสเตอร์แปะแผลมันอุ๊ย เสียงอะไรวะ แผลมันรู เป็นรูเลยนะพี่นะเปิดพลาสเตอร์มันนะเป็นรูเลยนะ นี่ก็จะเป็นดงกล้วยป่าทั้งนั้นเลย หน่อกล้วยแบบนี้ที่บ้านผมนี่ขายได้หน่อละ10 บาทพี่ ผมก็เก็บหัวปีมาหลายหัวแล้วนะน่าจะพอได้อยู่ ตอนนี้ข้าวสารผมหมดแล้วด้วยนะครับ นี่พี่ไอ้ว่านนี้ขายได้นะครับผม ว่านแบบนี้หาเจอได้แต่เฉพาะในป่าลึกนะมันคล้ายๆกับว่านค้างคาวดำแหละ สรรพคุณก็ผมไม่รู้ว่าสรรพคุณคืออะไร แล้วก็นี่ ทุกคนจำต้นนี้ไว้ต้นนี้คือต้นช้างร้องนะ ต้นใบช้างร้องเราจับตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจะไปจับด้านเนี้ยมันจะมีขน ห้ามจับนะคันนะตอนนี้ผมโดนมาหลายทีแล้วคันเหมือนกัน ล่ำขอกินบ้างดิ หิวจนขาสั่นหมดแล้วพี่ เมื่อวานนี้เราเดินกันทั้งวันเหมือนกันนะพี่นะหาที่หลบฝนในโขดหินบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะไป จบอยู่ที่ไหนนะ โอ้ รู้สึกว่าตั้งแต่มันได้รับบาดเจ็บนี่ตาวันนี้จะ มีแต่ตาขาวนะ หาตาดำมันไม่ค่อยเจอละ อดรอทุกคนดูป่านะ คือแบบป่าลึกจริงๆดึกดำบรรพ์มากๆเลยนะที่มันพาผมมาเนี่ย ขอกินบ้างดิ โอ้ ต้องระวังหมีนะหมี หิวข้าวหิวอะไรมาก ไม่กินได้นะ กินได้อันนี้เอาไปใส่กับแกง เหมือนผมจะโดนต้นช้างร้องเพิ่มละแสบจัดเลย ทุกคนมีมะละกอสองต้นตรงนี้ อะไรอ่ะ คล้ายๆมะเขือเลย ไม่มีลูกมันเลยดิ ตรงไหนกินได้อะ ลูกมันกินได้เปล่า โอ้หนามแทงกู มันกินใหญ่เลยพี่ กินได้เหรอ โอ้ยกูไม่กล้ากิน ป่า อะไร อันไหน ฮะกินได้เหรอ ต้นช้างร้องเนี่ยนะ กินได้ก็ผีละต้นช้างร้องกินไม่ได้ กูโดนมันยังคันไม่หายเลยตอนนี้ คันยิบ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 เลย ขอกินขนุนบ้างดิ วันนี้ต้นมะม่วงป่าพี่ต้นเบลเลอร์เลย มันได้ขนุนป่ามาลูกหนึ่งนี้มันหวานเจี๊ยบเลยพี่ โอ้โหพี่ป่า ขอกินบ้างดิ ขอกินขนุนบ้าง ตอนแผลมึงเจ็บกูยังช่วยมึงเลยนะ ขอตั้งกล้องก่อนนะขอนั่งพักกันก่อน เดี๋ยวไปเอาขนุนมาหิววะ ตั้งกล้องไม่ได้วะ กินขนุนบ้างดิ ขอกินบ้าง
โอ๊ย
ไม่เอาเหรอ อะไรอ่ะ ไปไหน ใกล้ถึงหรือยังวะ ใกล้ถึงหรือยังวะ กูจะกลับไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่กูแล้ว ไม่อยากอยู่กับมึงอ่ะ ขนุนป่า ตรงนี้เหมือนโดนตัวอะไรกินไปด้วยครึ่งนึงนะเหลืออยู่ครึ่งเดียวนะ อะไรอ่ะ ยังรัดต่อ ทุกคนเหมือนว่าตรงนี้มันจะเคยเป็นแบบ แคมป์เก่าของใครมาก่อนหรือเปล่านะตรงนี้ เห็นไหม มีไม้มีอะไรเหมือนจะเป็นแคมป์เก่าของคนด้วยนะ อะไรอ่ะ สังกะสีด้วยเพื่อน มันมีน้ำหมดอ่ะ กินเลย แบ่งกิน เป็นดงกล้วยป่าทั้งนั้นเลยเนี่ย บรรยากาศดูมาแรงนะ ตอนนี้น่าจะ เลยเที่ยงแล้วนะ ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ฟ้าครึ้มมากเลย อร่อยป่ะ อร่อยไหม ขอกินขนุนก่อนนะพี่นะเดี๋ยว จะเดินทางต่อหรือยังไงเดี๋ยวบอกสิ ทุกคนครับตอนนี้ก็ กินขนุนกันเสร็จแล้วนะ ผมกับไอ้เจ้ากอลัมจะออกเดินทางกันต่อนะครับพี่ นะมันบอกว่าอีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วนะครับ นะถ้าถึงก็เดี๋ยวไปพักที่บ้านของมันเลย นะเย็นนี้นะพี่นะ ได้ไม่ต้องนอนป่ากัน ตรงนี้อาจจะเคยเป็นแคมป์เก่าของใครสักคนหนึ่งไม่รู้นะครับ มันเจออะไรไม่รู้ มันเจออะไร
กินได้
กินได้เหรอ
กินได้
ได้เก็บมาเยอะๆเลย เอ้ย อันนี้เป็นเห็ด มันบอกกินได้นะพี่นะ เอาใส่กระเป๋า เราไม่มี ข้าวสารแล้วไงอะไรกินได้ต้องเก็บให้หมด กระเป๋าหนักมากเลยตอนนี้นะทั้งหม้อทั้งอะไร จริงไม่มีข้าวสาร ไปกันต่อ ได้ยินเสียงไหม เสียงลิงลมหรือเสียงกระรอกอะไรไม่รู้แหละ เจออะไรกัน นึกถึงซุนหงอคงพี่ นะดูเห็นท่าทางมันแล้วผมนึกถึงซุนหงอคง เมื่อกี้นี่ตัวสั่นไปทั้งตัวเลยนะแต่ได้กินขนุนขึ้นไปนี้ เข้าไปนี่รู้สึกว่าดีขึ้นมาหน่อย ขวดน้ำด้วย มองอะไรนักหนาวเดินเร็วดิ อะไร มันจะล่านกเปล่า จะเหมือนมันจะแทงนกนะ เออก็รู้แล้วเนาะ หน่อกล้วย หน่อกล้วยนะ หน่อกล้วยป่ากินได้นะ เออไปเถอะปะ พอดึดันลงมา โอเคเอ้ยเอ้ย ได้แล้วได้แล้ว ทุกคนดูต้นไม้ต้นเบลเลอร์เลย น่ากลัวมาก นกนี่เต็มไปหมดเลย เจออะไรอีกอะ แหล่งน้ำเหรอ ทุกคนเจอน้ำแล้ว ดอกอะไรไม่รู้หล่นลงมา ล้างมือก่อนนะ น้ำไม่น่าจะมีพวก ปูพวกกุ้งมั่งแหละ ทุกคนเห็นต้นไผ่ต้นนี้ไหม มันไม่ใช่ไผ่ธรรมดานะเหมือนเป็นไผ่สีทองนะครับผม นะเห็นไหมพี่ดูลำต้นมัน นี่เป็นไม้ไผ่สีทองนะพี่นะ สามารถพบเจอได้ในป่าลึกๆเท่านั้นนะครับ นู่นอีกต้น ไม้ไผ่สีทองหายากมาก น้ำนี่เย็นมากครับพี่ อะไรอ่ะ บ้ามันกินไม่ได้แล้วไป ทางไหนนำไป นี่ต้นกระทือป่านี่หว่านี่พี่ นี่เนี่ยดอกมันเต็มเลยนะ ถ้าเป็นดอกแดงๆอ่ะกินได้ถ้าดอกแบบนี้กินไม่ได้นะครับ นี่เลยทุกคน อันนี้ก็กินได้นะ หน่อกระเทือนอ่อนนี่ แบบนี้มันหวานเจี๊ยบเลย เนี่ยเราตัดแค่นี้นะครับผมนะตัดไปแค่นี้ ถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะ เอาเฉพาะยอดที่มันอ่อนๆ โอเคได้มาแล้ว นี่ วันนี้ก็เสบียงเยอะ ถ้าเป็นไอ้แดงนี่ให้แบกกระเป๋าได้นะไอ้กอลัมนี่มันไม่แบกเลยนะพี่นะ ให้แบกนี่ไม่แบกเลย เจอรังนกด้วย ทุกคน ล่าสุด พาผมขึ้นเขาอีกแล้ว ตอนนี้เดินมาเจอกับลูกอะไรไม่รู้นะครับพี่ กินได้ไหมใครรู้คือลูกอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะพี่นะ รสชาติออกเปรี้ยวมากเลย ทำแกงเปรี้ยวน่าจะอร่อย ทุกคน ล่าสุด พาผม ปีนเขาอีกแล้วนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งลงจากเขามาเจอลำห้วย ให้ผมปีนอีกแล้ว อะไรอ่ะ ใกล้ถึงหรือยังวะเนี่ยผมเดินมา3 วันติดแล้วนะ พี่เห็นแบบของป่าเยอะมากเลยทีเนี้ยสัตว์ป่าน่าจะชุกชุม มันเอาอีกแล้วเฮ้ย อะไรของมึงอ่ะ กอลัม เปลี่ยนพลาสเตอร์ใหม่ไหมพลาสเตอร์มึงอะ ขอดูแผลหน่อยดิลึกเปล่าวะ เดี๋ยวเอาพลาสเตอร์เดี๋ยวกูมีอีก3แผ่น ขอดูแผลหน่อยดิ แผลมันเป็นรูใหญ่ขนาดนี้มันยังเดินได้พี่ ของจริง มันไม่ใช่เดินได้ธรรมดานะมันเหมือนว่ามันไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลย คล่องเลย บาดทะยักจะกินเราอะไรอ่ะ เห็ดหลินจือหรือไง ฮะ ขอดูมั้ง โอ้ทุกคนบัลเลอร์เลย เอาขึ้นไปนั่งได้เลยมั้ง <coughs> ขึ้นไปนั่งได้เลยมั้ง นี่ก็เป็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ทุกคน เดินมาเจอบางอย่าง ของใครไม่รู้นะ มันถุงดำนี่หว่า ใครเอามาทิ้งไว้ในป่าไม่รู้นะครับพี่ๆเจออยู่ตรงนี้ ทุกคนตอนนี้ผมขอเปิดแผลมัน หนองมาแล้วนะครับทุกคน จับมันอาบน้ำอาบท่าสักวันหนึ่ง ผมต้องจับมันอาบน้ำอาบท่าสักวันหนึ่งนะพี่นะขนาดเมื่อวานนะโดนฝนกันมาเต็มๆนะครับผม มันยังดำอยู่เลย ขนาดเมื่อวานโดนฝนกันมาเต็มๆทั้งวันนะพี่นะ ตกหนักเลยนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจุดหมาย ครั้งนี้ของผมเนี่ยผมจะไปจบที่ไหนนะพี่นะผมจะได้กำไรหรือว่าผมจะขาดทุนนะ ผมจะได้สิ่งที่ผมคิดผมหวังไว้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ แต่ก็ นั่นแหละนะพี่นะชีวิตคนเรามันก็ต้องเสี่ยงนะถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ ไม่มีทางที่จะได้ของที่มันล้ำค่านะครับนะถ้าเราไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าที่จะลงทุนอะไรกับมันนะ เราอยู่เฉยๆอยู่ของเราเฉยๆเราก็ได้แค่นั้นนะจริงไหมพี่ แต่ถ้าเราเสี่ยงขึ้นมาเราก็อาจจะแบบขาดทุน หรือถ้าโชคดีหน่อยเราก็ได้กำไร นะก็ความต่างของคนก็คือใครกล้าเสี่ยงได้มาก ได้น้อยแค่ไหนแค่นั้นเองที่ผมคิดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเก็บกล้องแล้วก็จะปีนเขาลูกนี้แล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้จะได้ไปแคมป์ไปนอนที่ไหนพี่ๆก็ติดตามกันนะครับผม